สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเพจแมนเชสเตอร์ซิตี้ไทยแลนด์และช่อง YouTube เรือใบอัปเดตฮะ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับ ช็อตเด็ดในเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบกับทางด้านไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับ ก่อนอื่นไปดู line up 11 ตัวจริงก่อนครับ เจ้าบ้านซิตี้ มาในระบบ 4-3-3 ครับประตูเป็นเอเดซอนโมราเลสครับกองหลังมีทางด้านเจากาเซโล จอห์นสโตน เอเมริกลาบ็อกครับทางซ้ายวันนี้ใช้เป็นนาธานอาเก้นะครับผม ตรงกลางมีเควินเดอบอยครับกลับมาแล้วครับโรดี้โกโดกันแนวรุกวันนี้มีริยัสมาเลสครับเบรโดซิวาและฟิลโฟเดน ทางด้านผู้มาเยือนครับ โอ้โหมาในระบบ 3-5-2 ครับ ประตูเป็นทางด้านซานเชสครับกองหลังมีทางด้านเวลแมนนะครับลูอิสดังคูคูเรยาวิงขวาเป็นแรมตี้ครับวิงซ้ายเป็นซอรี่มัชนะครับตรงกลางมีเอ็มเวปูครับแม็กซ์อาริสเตอร์แล้วก็ไซเซโดนะครับผม ตรงข้างหน้ามีทางด้านปัสกาลโกแล้วก็เดนนี่เวลเบกนะครับ ไปกันที่เอติฮัดสเตเดียมครับ เกมระหว่างซิตี้กับไบรตันดูจังหวะแรกครับเตะมุมโยนเข้ามาโขกไปก่อนแถว2มาเลสสวนแล้วโอ้โหหลุดกรอบครับจังหวะวิ่งเข้ามาซัดด้วยซ้ายครับแถว2จังหวะนี้ครับไม่ต้องจับเลยทีเดียวมาเลสซัดที่หายอะออกไปนะ จังหวะต่อมาครับซานเชสโกของไบรตันเตะพลาดมาเลสเหลือแต่ประตูกระตาข่ายช้าไปหน่อยลูกนี้โดนสกัดออกไปก่อนครับโอ้โห โอกาสทองครับของริยัสมาเลสทีมเยือนพลาดให้แล้วครับ แต่บอลเหลี่ยมบอลไปเข้าขวาครับเลยต้องแต่งก่อนจังหวะหนึ่งครับ เดอบรอยไปต่อครับฟิลโฟเดนไหลมาเควินเดอบรอย แล้วซัดด้วยขวาลูกนี้โอ้โห ใครเห็นก็ต้องบอกว่าใส่สกอร์เลยครับดูจากมุมเมื่อสักครู่ พอมองจากมุมด้านหลังแล้วใกล้เคียงเลยทีเดียวครับ เอเดซอนออกบอลเร็วมาครับจังหวะนี้โฟเดนปาดเข้ามาเดอบรอยพลิกแล้วมีแบโดยังไงโยกอยู่โยกดึงจังหวะรอแบโดแล้วยกปั่นลูกนี้โอ้โหเกือบข้ามมือครับ ผู้เล่นไบรตันลุมกันอยู่ 2-3 คนครับแล้วแบโดตัดสินใจเหมือนจะชิปและกึ่งชิปนะ มาต่อมากุนโดกันเปิดไปติดครับ แถว2เจ้ากาเซโล ยังครับยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับเจ้าบ้าน เฉียวไปเฉียวมาอยู่ครับซัดไกลลูกนี้ครับ โอ้บอลหลุดเสาออกไปเดอะบอยไปเอาไม่ล้มเอาไม่อยู่เอา10 ล้อมาหยุดก็ไม่ไปแล้วมาเลสยิงลูกนี้เอ้าเข้าเฉยเลยครับ 1-0 นะเจ้าบ้านขึ้นนำ ต้องชมเดอะบอยแล้วความแข็งแกร่งครับ หาบอลมาจังหวะนี้ครับมาเข้าทางมาเลส เลือกมุมยิงบอลชั้นแหลมครับกลายเป็นข้ามตัวทางด้านซานเชสเข้าไปครับ โอกาสของไบรตันกันบ้างครับ โยนมาได้โคกก็ตรงตัวครับ แต่นี่เวลเบกครับ แต่มุมของซิตี้เลนซันมาฟิลโฟเดนไปซัดลูกนี้อ้าวฉลับอีกแล้วครับโอ้โห ตามเชสบอกสุดจะทานทนคนอย่างเกมรับครับฉลับไปฉลับมา เข้าประตูไปเลยครับ โอ้โหเปลี่ยนทางครับ แล้วเปิดเกมลูกนี้เอ็มเวปูโดนจี้ แล้วเดอะบอยไหลไปได้ยิงลูกนี้เรียบร้อยก็ 3-0 นะแบโดซิวา จังหวะเปิดเกมพลาดครับ แล้วยิงเร็วเลยครับ จบเกมครับแมนซิตี้เอาชนะไปได้ 3-0 ครับ จำนวนการครองบอล 65 ครับเปอร์เซ็นต์ครับส่วนทางด้านไบรตัน 34% เท่านั้นครับจำนวนการยิงทั้งหมดซิตี้ 17 ครั้งตรงกรอบ 5 ครั้งส่วนไบรตันได้ยิงเพียง 2 ครั้งเท่านั้นครับตรงกรอบครั้งเดียวครับ แมนซิตี้กลับขยับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ ให้รับชมทาง YouTube ฝากกด Subscribe ช่องเรือใบอัปเดตด้วยครับฝากกดติดตามแฟนเพจ Manchester City Thailand ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รับชมไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทุกประตูที่ 2i